สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับวิดีทัศน์ครบรอบ 20 ปี หรือ 2 ทศวรรษ แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งสิ้น ราว 5,228 ไร่ ถ้าจะเปรียบมหาวิทยาลัย ก็เปรียบได้ว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ หรือเป็นเมืองก็ว่าได้นะคะ มีการบริหารดำเนินงานเทียบเท่ากรม ในสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยการบริหารงานของอธิการบดี และคณะผู้บริหาร เปรียบเทียบกับอธิบดีกรม ประชากรที่อาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัย มีจำนวนมากและหลากหลายตามภาระหน้าที่ของแต่ละบุคคลแต่ละหน่วยงาน ซึ่งแบ่งออกได้ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ดังนี้ กลุ่มงานด้านสำนักงานอธิการบดี กลุ่มงานคณะสำนักศูนย์ และกลุ่มหน่วยงานอื่น ๆ สำหรับวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกลุ่มงานที่อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานอธิการบดีค่ะ กองแผนงานทำหน้าที่วิเคราะห์จัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัย แผนงานจัดสรรงบประมาณตามนโยบาย ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน กองกลางมีหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร การติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย การประชุมผู้บริหารมหาวิทยาลัย รวมทั้งการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่กิจกรรมภารกิจ กองคลังและพัสดุทำหน้าที่เกี่ยวกับการสนับสนุนการใช้งบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง เบิกจ่าย รายงานการใช้จ่ายด้านการเงิน การคลัง โดยรวมของมหาวิทยาลัย กองการเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับงานทะเบียนบุคลากร พนักงานเจ้าหน้าที่ คณาจารย์ กฎระเบียบคำสั่งต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นผู้กำกับดูแล กองบริการการศึกษาทำหน้าที่ด้านทะเบียนนักศึกษา ทะเบียนบัณฑิต การจัดอาคารและห้องเรียนรวม ประสานงานวิชาการหลักสูตร มาตรฐานของมหาวิทยาลัย โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเป็นผู้กำกับดูแล กองกิจการนักศึกษาทำหน้าที่ประสานงานกิจกรรมของนักศึกษาระดับปริญญาตรีของทุกคณะ ทุนการศึกษา ทุนกู้ยืม ระเบียบวินัยนักศึกษา สวัสดิการ หอพักนักศึกษา โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา เป็นผู้บริหารกำกับดูแล งานวิเทศสัมพันธ์ ทำหน้าที่ติดต่อประสานงานความร่วมมือ ด้านกิจการนานาชาติ กับสถาบันต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จัดเตรียมความพร้อมให้แก่นักศึกษาและบุคลากร โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นผู้บริหารกำกับดูแล งานส่งเสริมการวิจัยและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ทำหน้าที่ประสานงานโครงการวิจัย โครงการบริการวิชาการฝึกอบรม ประชุมสัมมนา ส่งเสริมนักวิจัย และแหล่งเงินทุน แนวทางการวิจัยของคณะ และมหาวิทยาลัย โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย และบริการวิชาการ เป็นผู้บริหารกำกับดูแล นอกจากนี้ยังมีงานประกันคุณภาพการศึกษา กองบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม งานบัณฑิตศึกษา คลินิกเทคโนโลยี สำนักบริหารทรัพย์สิน งานตรวจสอบภายใน ซึ่งแต่ละหน่วยงานมีหน้าที่สำคัญจำเป็นต่อการบริหารดำเนินงาน ในการส่งเสริมสนับสนุน ภารกิจหลักทั้ง 4 ด้านของมหาวิทยาลัย ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด และนี่แหละค่ะ คือกลุ่มงานในสังกัดสำนักงานอธิการบดี ครั้งต่อไปดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกลุ่มคณะต่างๆ ที่มีหน้าที่จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรต่างๆ ให้กับนักศึกษา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ยามที่อาทิตย์อาจสะดง ตึกวิไล เด่นใน รูปทรง ยังยืนยิ่งยง มั่นคงคู่สถาบัน